อ้าว
ดู
มีเงินเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
อะดู
เงินเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เยอะแล้วเนี่ยจะจะต่ำกว่าร้อยล้านแล้วเนี่ยจะเล่นห้องทั่วไปได้แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
มึงดูกูหกร้อย
การ์ดกูหายหมดเลย
จัดลำดับกันนะคะ
อ้าวสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมเซนเติ้ลนะฮะ แล้วก็ใครอะ ดี เค Powergame นะครับ อยู่กับเกมเศรษฐี
ครับผม
<laughs> มีวิญญาณอยู่ในห้องสองตัว
อ้าวแฮวแดก
ที่สองค่ะ เริ่มเกมกันเลย
มา
บางคนนะครับมีวิญญาณ
มีวิญญาณอยู่ในห้องสองคนนะครับ จะพูดก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่พูดเบาๆนะครับ
เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวจะพูดดัง
เพราะพวกผมรำคาญนะครับ
แชร์ตาฉันละ
เพราะผมรำคาญนะครับบอกไว้ก่อน
ๆเออเงียบก็ได้เงียบเงียบเงียบ
อือ อ้าว เมาดีฟเว้ย
ตาฉันละ
ไปต่อ เออลงการ์ด
อ๋อนี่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 มันขับรถใช่ไหมมันขับรถใช่ไหม
Chance
ไม่
เมา
card
ได้เมา
น้ำมัน น้ำมันดิฟครับ
ดิฟดิฟ
นี่เป็นไงล่ะดิฟ ดิฟเข้าโกแล้วอะ อือ จุก
โอ้ลาลา
อ้าว
ลงเมาดิฟจุกดิครับ อืม จัดโอลิมปิกยังไม่มีที่เลย
เน็ตช้าว่ะอยู่นี่
อ่ะ
ไอ้เฮียช้าว่ะตอนนี้ลงคลิปอยู่แม่งเลยดึงเน็ตอยู่ด้วย
อ่ะ
อะไรครับ
Chance card
แผ่นดินไหวไม่มีตึกให้ทำลาย
อ่าสวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ
ไม่มีเลย
สวัสดีครับ
เอ้า ใครวะวิญญาณ
อ้าวไอ้เหี้ย
ตาฉันละ
เพิ่งจะมาเหรอ
วิญญาณตัวที่สองนะครับ วิญญาณตัวที่สองที่อยู่ใน
แปด
ห้องนี้นะครับ
อ่า
อ้าวเป็นวิญญาณซะแล้ว
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อ่า นี่ก็อยู่กับรายการเซนเติลใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> เหี้ยใครเป็นเจ้าของรายการวะ
อ่าอ่าเล่นเล่น
ได้ข่าวมันเป็นชื่อไม่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รายการเนี่ย
ไม่กวนแล้วผมไม่กวน
อือโตลอนโต
ผมมาแจมไปเฉยอ่าเล่นเล่นกันไปเล่นกันไปเล่นกันไป
ซื้อไหม
อ่า เล่นกันไป <laughs> ทำเหมือนเจ้าของรายการ <laughs> ทำไมพวกนี้เดินช้าจังครับ
อ่า
ผมแม่งเดินมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย วนรอบหนึ่งแล้ว
เน็ตกากเน็ตกาก
เออเน็ตผมกากต้องเข้าใจ
ตาฉันละ
<laughs>
ไปลง
แล้วผม render คลิปอยู่ครับผม render คลิปอยู่
ซานดิเอโก อืม โบกาตา จัดไปครับ
ทำไมมีห้องนี้มีทับทิมกับปื้มครับทับทิมกับปื้มครับ
เออ เออเนี่ยแหละคู่ขาทับทิมกับปื้มสอง
อ่ะ ไม่มีทับทิมกับปื้มครับ
คู่สอง เอ้ย สองคู่เลยครับ แต่รู้สึกทีมเราจะเก่งกว่านะครับ <coughs> อ่า คุณเอ็มเดินลงป้ายครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งกับปื้ม
Chance card
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้อะไรวะ เที่ยวรอบโลกใช่ปะไม่ใช่
ป้องกันเมือง
เน็ตช้าว่ะเหี้ย render คลิปอยู่แม่งช้าเลยแม่งดึงเน็ต
อ่า อืม นั่นแหละ อ้าว ทีมันนี่ว่ะ
ตาฉันละ
แม่ง
อ้าว
ลงการ์ดอือ
คุณจะไปดีใจทำไมอ่ะ
โอลิมปิกเลย
เอสเค เดเดอร์
เอาไหนดีวะ เนี่ย
โอลิมปิกมาแล้ว
นี่เลย
เมืองคุณเมืองเดียวเองอะครับ ซื้อเยอะๆหน่อยเดียว
<laughs>
อือ ปักกิ่ง ปักกิ่งเวเฟอร์
ใครๆก็ชอบปักกิ่งใครๆก็ชอบปักกิ่ง
โอ้ปักกิ่ง
นะ
ปักต้นไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ย
อืม
ปักกิ่งใครๆก็ชอบปักกิ่ง
ปากไปปาก <chuckles> เอ็มอ้าวร้องไห้ทำไมวะ
อืมปากปากอ๋อนี่ที่มันอยู่ที่ไว้กินอาหารเนี่ยครับ
นั่นมันปากครับ เดี๋ยวผมต้องแก้มุกเลยครับวิเกตแก้มุกเนี่ยครับอืมแก้มุกแล้วมันจะพันกัน
เฮ้ยมันเสียงมันเสียงเสียงมันดี เสียงมันดีเลยป่ะวะ
ช่างแม่งครับ <chuckles>
เสียงไม่งดีเลยเฮีย โว้ยเอ้ย
ครับ เป็นการ render คลิปนะครับคุณสงสัยคุณเอ็มเขา render คลิปเลย delay อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ย
มาซื้อนี่
อืม ริบบอน
ซื้อครับ อืม
อ๋ออันนี้เรา เราเราต้องไปสนามบอลนะครับ
อะไรครับ
ริบบอน
ริบบอลคุย <chuckles> มุกคุณแต่ละมุกนี่ผมต้องแก้อีกแล้วครับ บางมุกกูไม่รู้อย่าอย่าอย่า บางมุกก็อย่าเล่นครับมันไม่ดีครับ อืม
เออเออครับครับก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้โหแม่งเอ้ย
บางมุก <chuckles> บางมุกก็อย่าเล่นนะครับบางมุกเนี่ย เพราะคนแก้ไม่รู้ว่าจะกูจะแก้ยังไง เดี๋ยวโอ้โหเออติดไป
อ่า
อืมลงปารีสเลย แม่งเอ้ย
ปารีส
ได้เวลาซื้ออีกแล้ว
อ๋ออันนี้จะถ่าย
แฟบเหมือนเดิมนี่แหละ เอากลับมาอีกรอบนะแม่งเมื่อกี้ผมไปปรับอะไรไม่รู้ปรับอันนี้หลุดเลยนะฮะ
อ้าวชิบหายมันจะดีเลย แม่งดีเลย
อ้าว
เฮ้ย ไม่
มาถึง
สีชมพูเมืองเดียวเอง
มาถึงเมืองตองเลยเหรอ
สีชมพูแม่งมีเมืองเดียวเอง <chuckles> ทำไมแม่งกะโหลกจังวะ
ตั้งแม่งครับ
โอ้ลงแท็กครับ โชคดีเนี่ยเมืองยังมีเดียวอยู่ ถ้ามีหลายเมืองกูตาย
เนี่ยผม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 เกลียดมากเลยพวกที่แม่งชอบแท็กอะครับ
<chuckles> แล้วมันแท็กบน เฟซบุ๊ก ครับ แท็กขายของอะไรเงี้ย
อ่า
ต้องต้องแก้ให้กูแก้อีกแล้วครับ <coughs>
อ่าซื้อต่อไปซื้อต่อไป
อืม อืม นั่นแหละ ตอง
แม่งเอ้ย
อ้าวเงินไม่พอไอ้เหี้ย มา
ตอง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 จีบไป
มา
ตอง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 
ไม่มีเงินเนี่ย นี่ลงดูไบไป ซื้อ ซื้อ อืม ตังกูคืนหน่อย
อืม
ไม่มีตังค์วันเนี้ย
ดูไบ แล้วทำไมมันดูแต่ใบไม่ทำไมมันไม่ดูลำต้นนะครับ
อะ ดูใบอะครับ ดูต้นมันจะแสบตา
ถ้ามันดูใบเดี๋ยวไม่ดูลำ
อ้าวงงเลยงง ดูต้นแสบตา
ไอ้เฮียแม่งช้าเหลือเกินไอ้เฮีย
อืมนั่นแหละครับ อย่าเล่นมุกมากครับกูเด็กกูไม่ได้เล่นครับ
อ๋อ ก็คือคุณคุณหาจังหวะ อยู่ใช่ไหม
อ่าจังหวะครับอ่าใช่ใช่หาจังหวะ คิดถึงจังหวะครับ อือนั่นแหละ
ตาฉันล่ะ
ลงลอนดอนอ้าว
อยู่ถึงจังหวะที่
เออลงการ์ด จั่วไพ่เย็ดเด้ใช้
Chance card เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
เมืองอะไรดีวะ
แรกมา
อืมเมืองเดี๋ยวขอเอาเมือง
เนี่ย
เมืองไหนมั่งเทพวะ
เอากูเอาเอากรุงเทพมาเทพ เอาเอากรุงเทพไปแลกกับ
แลกกับอะไรมันไม่มีอะไรดีเลยเนี่ย
เฮ้ย กรุงเทพ ไปแลกกับอะไร
เออเอาเหี้ยอะไรแลกอะไรเนี่ย
เอากรุง
กูแม่งกูไม่แลกกันไหมเนี่ย
เอากรุงเทพแลก เอากรุงเทพแลกกับเฮียนี่ดิ
กูไม่แลก อ่ะกูไม่แลกแล้วเนี่ยเออแลกไม่แลกก็ได้นี่หว่า
เอา
ไม่แลกก็ได้ มันมีแต่ของถูกอะครับ
ทำ ทำไงวะ
ก็ไม่ต้องกดนะ เนี่ยไม่ต้องแลกก็ได้นี่หว่า อืม ผมมันมีแต่ของถูกของนั้นเลยครับ ซื้อครับคุณเอ็ม
อืม ซื้อไหม
ซื้อแม่งเลยอืม
โอ้ผมอันดับ สามเลยนะ
ผมอันดับสี่ยังไม่บ่นเลยเนี่ย
ซื้อ <laughs> อ่าเอาเอาไป
ลงลอนดอนแล้วกัน อืม double ไปไหนครับสิบสองไปไหนครับเอเทนครับเยี่ยมไปเลยครับ
เอเทนเลย
ซื้อเบย ซื้อไปเบย
ซื้อแม่งหมดเลย
ลงที่ไหนก็ซื้อครับ สัจจะของเรา สีชมพูแม่งมีสองหลังเองวะ
เออเออ
มีเงินตั้งสิบสี่ล้านเก็บไว้ผ่อนบ้านหนู อืมนั่นแหละบ่องตรง
เจ็ด
บ่องตรง
บองต้องปลาทองอันนี้ปลาทองนี่ปลาทอง
ปลาทองปลาทองครับ
ปลาทองปลาทอง
อันนี้บ่องตรงเล็กบอกอ้าวโกรธอะไรครับกูเชียร์ อืมกูเชียร์
อาชีพหายแม่งสร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวเฮ้ย แมงตอง
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมสิบ เอ็ม
ตาฉันล่ะ
เย็ดเด้
อืม
สิบ เอ็ม
เจ็ดเคงงอะไร
อืม กูไม่เคยเห็นปักกิ่งปักกิ่งนี่แม่ง
โอ้โหมึงเอ้ยเอ้ย
ทำ <laughs> ปักกิ่งร้ายแรงเหี้ยตกบ่อยด้วยกูเหี้ย อือสิบสองล้านก็ซื้อดีครับอืม จุก
อืมซื้อไปหมดเฮ้ย
ลงปักกิ่งนี่จุงอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอลมกู
โรมครับผมก็ซื้อให้ไม่ใช่ได้ข่าว โรมเมื่อกี้ ลงการ์ด
<laughs>
จัดโอลิมปิก
อะไรอ่ะเที่ยว
อือ
Chance
รอบโลก
ลด
card
ลดค่าผ่านทาง
เก็บ เอาเพราะว่าโบสถ์มันดีที่สุดแล้วครับ
อืม
ไอ้เฮียมันจะลงเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์
แม่งซื้อ
เจ็ดเคมันจะตั้งแลนด์มาร์คใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
แม่งรวยหมดเลย
โอ้โหไอ้เฮีย
นี่ ซานดิเอโกกูกะจะไปอยู่แล้วหน่อย
ตอบ
อื้อตองไอสัตว์นิวเดลีน
โอ้ แม่งเลย เจ็ดเก้ต่อ
นิวเดลี เด้คุณไปลง
ชิบหายแล้วกูต้องไปนิวเดลีเนี่ยเราต้องไปดู
ไปลงโซ ไปลงโซเลยครับ
เราต้องไปนิวเดลี
ตัดกระแสไฟปักกิ่งนี่แหละ
ไปดับ
ปักกิ่งนี่แหละไอ้เหี้ย
ปักกิ่ง
กดแล้วนะ
อะไรอะไรก็ชอบปักกิ่ง
อ้าว เออเออมันป้องกันอีกเหี้ยอะไรวะ
เอ้า เฮีย
เซ็งเป็ดเซ็งไก่
ไอ้เฮียไอ้เซ็ง
เออกูว่า ไอ้เหี้ยลงปักกิ่ง จุงไอ้สัตว์จุง
ไอ้เหี้ย
จุงจุงจุง
กูว่า
ไปต่อเลยคุณได้ไปต่อเออเกาะล้างเลยอยู่นานๆเลย ไปต่อเลย
เฮ้ยอย่าอยู่นานๆดิโหแม่ง
เออลอนดอน มึงดูตังกูด้วยครับอยู่นานๆครับเนี่ยอยู่นานๆแล้วครับนี่มึงลงปารีสกู
ตอน โอ้เฮีย
ลงกรุงเทพกูอะไรเงี้ย ตัด ตีเข้าไปครับซื้อให้กูด้วยครับ อยู่เกาะล้างครับ
ไป
ไม่ออกนะครับ ออกกูก็ตายครับ อืม
อ่ะซื้อให้ซื้อให้
เออ
เก้าเอ็ม เลยครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ
เออ สิบ double
นะ มึงลงโรมมามึง
เออเจ็ดเจ็ด ไปยาวไป เออถูกต้อง
อ้าว
ขายกู้กู้
เรียบร้อยครับ
กู้ เยี่ยมกูได้ออกแล้วเยี่ย เจ็ดเค
ได้ออกแล้วครับ
มึงเอาปักกิ่งของมึงออกไป
มึงออกมึงออกเลย
เอาปักกิ่งของมึงออกไป
ต่อไปถ้ากูลง
อือไคโลไอ้สัส
แย่เลย
ไคโล
โลเลย
ไคโลเลยใช้การ์ดเลยไหมครับใช้การ์ดเลยดีครับ อืม
ใช้ใช้ดิโหแม่ง
ไม่ใช้มันจะอยู่ไม่ได้ อือมาลิกกู ทำไมสีชมพูเริ่มมาแล้ววะ กูสิลูกเต๋าเฮ้ยอะไรวะ แม่งหลายที่เหลือเกินเนี่ย อืมอย่าบอกไปเที่ยวรอบโลก
เย้แม่งทำไม
เฮ้ยใช้กระแส
ชิบหายแล้วเอเลี่ยน
เอเลี่ยนบุก ไปสัตว์ อืมนิวเดลีกูเดี๋ยวแม่งลงแม่งซื้อได้แน่เลยเฮียชิบหายแหละ ต้องไปตั้งแลนด์มาร์กแหละครับจังหวะนี้
ว่าแม่งต้องเอาโลมอ่ะ
ตานี้แม่งหมดลุ้นนี้
เฮ้ย
สี่ไปไหนครับ ใจดีก็ซื้อให้กูด้วยนะครับ อืม
ครับผม
ใจดีก็ซื้อให้ครับ ถ้าใจไม่ดีไม่ต้องซื้อให้กู อ้าว ทำไมเน็ตคุณค้างครับเน็ตคุณค้างอ่ะ
กู
คุณทำ
เด็ดกาก
คุณทำอะไรครับคุณเอ็ม คุณช้างอย่างงี้เอาไม่ซื้อให้กูเลย คุณเอ็มหลุดอ่ะครับ เอ็มคุณหลุดอ่ะครับ
อ้าว
auto play เลยเหี้ย เอ้า
เออ autoplay ไป
คุณเอ็มคุณทำอะไรครับ อ้าวลงเสือกลงการ์ดอีก
เอ็มหลุดแล้ว
อ้าวงาน
อ่าดีมาดีมา
อ่าได้ยินมึงรีบเข้าเกมเลยครับมึงหลุดใช่ไหมแบบเนี้ยรู้เลย
อ๋อได้ยิน
อืมเสร็จ
เงียบ
อ่าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าเลยครับตอนนี้ตอนนี้ชะตากรรมกูไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ มาครับ อืมแล้วขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับคุณเอ็มมันหลุดไปครับ แม่ง
ครับ
กูบอกใจดีแล้วซื้อให้กูหน่อยมันไม่ซื้อ <laughs> มันไปเลย
<laughs> กูหลุดกูหลุดโทษโทษ น่ะไม่เคลียร์เลยเย้ย
ยี่สิบเอ็ด เอ็ม โหเก็บไว้ทำอะไรเนี่ยครับ ไปเก็บภาษีเลยไป
<laughs>
ทับทิมมาริกาไปเลย อุ้ยมันได้เที่ยว
ทับทิมมาริกาเฮ้
ไอเชี่ยมันได้เที่ยวมันลงนิวเดลีน
อิมมาเลย ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วไอ้เชี่ย
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยกูต้องลงนิวเดลีชิบหายชิบหาย
ป่วยแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
ได้เวลากลับบ้านเกิดแล้วไอ้เหี้ย
ป่วยแล้ว
เก้า เอ็ม ด้วยไอ้สัตว์อย่ามึงอย่ามึงอย่า อย่าอย่า อย่าลงอย่าลงขอให้กูได้เล่นต่อนื่นออก
อย่าลงนะ
ไป ยาวแพ้ไอ้เหี้ยแพ้
<laughs> ป่วยเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย แปดสิบแปด เอ็ม ไอ้สัตว์กูเหลือห้าร้อยเลยได้เวลาเติมแล้วไอ้
แพ้แล้วเหรอ
จะ
เหี้ยไปเอาบัตรทูก่อนไอ้สัตว์
แพ้แล้ว
แพ้ไอ้เหี้ย
เติมเลยเติมเลย
โธ่
ไปเอาใหม่เอาใหม่เล่นเดี่ยว
บอกแล้วอย่า
เติม
แข่ง
เล่นกับพี่
เลย
เดี่ยวแข่งเดี่ยวแข่งเดี่ยว
เติ้ลเล่นแล้วตาย
แข่งเดี่ยวแหละ ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกแล้ว เล่นกูเล่นคนเดียวมันได้ มาครับแข่งเดี่ยว
อย่าไปเล่นกับพี่เติ้ลเว้ย
มาแข่งเดี่ยวกันครับจะเอาตังค์นะครับจังหวะนี้ครับไม่สนแล้ว แข่งเดี่ยวแม่งเลยครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
อืมร่ำรวยหกเหมือนเดิมไปสัตว์แข่งเดี่ยว